สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าศาลาธิปไตย วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงความหมายและที่มาของคำว่าศาลาธิปไตย ซึ่งถือกำเนิดหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เริ่มด้วยการพูดถึงคณะตุลาการรัฐธรรมนูญจำนวน เก้า คน ที่แต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีอำนาจในการสั่งยุบพรรคการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารโดยเฉพาะ และยังมีอำนาจสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกสั่งยุบมีกำหนด ห้า ปีเป็นการย้อนหลังอีกด้วย มาในตอนนี้ผมจะได้อธิบายต่อถึงพัฒนาการของศาลาธิปไตยในประเทศไทย โดยจะเริ่มที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมครับ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน เก้า คนดังกล่าวมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ เก้า ปี และมีอำนาจหน้าที่ในการสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกสั่งยุบมีกำหนด ห้า ปี นอกจากนั้นยังมีอำนาจที่จะสั่งให้คนระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายบริหาร ประธานรัฐสภาซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ ประธานวุฒิสภาซึ่งเป็นประมุขของสภาสูง รวมทั้งรัฐมนตรีซึ่งเป็นเสนาบดีและสสและสวซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย พ้นจากตำแหน่งฐานขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญอีกด้วย ในส่วนของวุฒิสภาซึ่งมีสวสรรหาอยู่เป็นจำนวนครึ่งหนึ่งนั้น สวประเภทสรรหาดังกล่าวมาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการสรรหาสวซึ่งมีจำนวนเจ็ดคนประกอบด้วยประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้พิพากษาศาลฎีกาหนึ่งคนและตุลาการในศาลปกครองสูงสุดอีกหนึ่งคน ซึ่งเท่ากับว่าสามในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสวมาจากศาล ส่วนอีกสี่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสี่ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ประธานของสี่องค์กรดังกล่าวเป็นสี่ในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสวนั้น มาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการสรรหากรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และคณะกรรมการสรรหาผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งมีจำนวนเจ็ดคนประกอบด้วย ประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคัดเลือกมาหนึ่งคนและที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกมาอีกหนึ่งคน ซึ่งเท่ากับว่าห้าในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง กรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินมาจากศาล เช่นเดียวกับคณะกรรมการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งห้าในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหา ก็มาจากศาลเช่นเดียวกัน ส่วนคณะกรรมการสรรหากรรมการปปช ซึ่งมีจำนวนห้าคนนั้นก็ประกอบด้วยประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเท่ากับว่าสามในห้าของคณะกรรมการสรรหากรรมการปปชมาจากศาลเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ว่าไปแล้วระบบศาลภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ถึงแม้จะเป็นระบบศาลคู่ แต่ก็เป็นศาลคู่ที่ถ้าไม่แตกหน่อหรือมีที่มาจากศาลยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลฎีกา ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของศาลยุติธรรม หรือไม่ก็มีความผูกพันไม่ทางใดทางหนึ่งกับศาลยุติธรรม ดังนั้นจึงไม่ใช่ระบบศาลคู่ที่มีความเป็นอิสระหรือแยกต่างหากจากศาลยุติธรรมแต่อย่างใด และด้วยเหตุนั้นประเภทของศาลตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงแทนที่จะมีแค่ศาลยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครอง ก็ประกอบด้วยศาลยุติธรรมศาลฎีกาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ศาลอุทธรณ์แผนกคดีเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองและศาลทหาร และด้วยเหตุนั้นเช่นกันระบบศาลภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงมีอำนาจพิเศษเพิ่มขึ้นมากมายเป็นต้นว่าอำนาจพิเศษของศาลในส่วนที่เกี่ยวกับกระบวนการนิติบัญญัติรวมทั้งฝ่ายบริหาร อำนาจพิเศษของศาลในส่วนที่เกี่ยวกับที่มาและองค์ประกอบขององค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และอำนาจพิเศษของศาลในส่วนที่เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาประเภทสรรหา เฉพาะในส่วนของศาลยุติธรรมนั้น ทุกแผนกและทุกชั้นศาลยังคงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาอรรถคดีอย่างเป็นอิสระและมากเท่าเดิมทุกประการ โดยไม่มีผู้ใดหรือองค์กรใดสามารถเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงได้เลยไม่ว่าจะโดยวิธีใด แต่ถึงกระนั้นข้อมูลล่าสุดที่ออกจากปากของนายจรัญ ภักดีธนากุล ซึ่งในอดีตเคยเป็นผู้พิพากษาระดับสูงในศาลยุติธรรม และปัจจุบันเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้เปิดเผยว่ามีคดีที่ค้างการพิจารณาของศาลยุติธรรมทั้งระบบรวมกันถึงกว่า สี่หมื่น คดี ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลาธิปไตยในตอนที่สองก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ